อันยองฮาเซโย พบกับ channel ซังรังแฮโย แคสเกมทุกวันนะคะ <coughs> ไม่ต้องสงสัยเสียงนะ เพิ่งตื่นเสียงจะเปลี่ยนอย่างนี้แหละ เวลาเพิ่งตื่นอะเสียงจะเปลี่ยน ตลอด เราจะมาเล่นแมปนี้นะคะ เดี๋ยวใส่ชื่อแมปไว้ก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค มาแล้ว เรา <coughs> หาเซิร์ฟเวอร์คนน้อยๆก่อนนะ เสร็จแล้วพูดได้สองคน เข้าแล้ว มันยังไงวะ
เกมอะไรอ่ะ
แมปที่พี่เข้ามาเนี่ย
เกมใจเดียนะ
โอ้โห
อ้วนเปล่า รอวัน
โอ้โห กดเพจเล่นเลย
โอ้ my god
<coughs> โอ้โห ตาแดงเกิน
ปลามาอยู่ตรงหมวกได้ไงเนี่ยฮะ
โอ้โห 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 พังมากี่ปีแล้วเนี่ย เลือด
อ๋อ
ใครฆ่ากันตายในนี้วะ
พี่บี
เออ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศอะไรเลือด
พี่พีฟังนะ คือเราเคยเล่นแบบนี้ปะ
ไม่เคย
จริงๆอ่ะมันอัปเดตนะ เอาไปดิ
ไม่เคย ดู พิซซ่าตกเสียดายพิซซ่าเนาะ แนวพิซซ่าตรงนี้กินได้อยู่
พี่พีมากดให้หนูหน่อย
เฮ้ย <laughs> พอกินตรงที่มีพิซซ่าดิ ฝั่งนู้นอะ ฝั่งนู้นพิซซ่าจะมากินซอสทำไม เปาฝั่งนู้นอะมันผิดมันนั่นมันซอส พิซซ่าอยู่ฝั่งนี้ นี่นี่นี่ เห็นรูปพิซซ่าไหม
อืม
เหมือนนั่งกินพิซซ่าอะ
ไปพี่พีกดให้หนูเลยไป
ไป
อ่ะหนูกดให้แล้วไป
มาทางนี้ อ๋อ สายเส้น ในตรงนั้นคืออะไรอะเปา
ไม่ใช่เรามาดู
เออเออเออ
แต่อย่าเข้าไปตรงนั้นนะมันเข้าแบบใหม่เลยนะพี่พี
เออ เออ โอ้แบบนี้ไม่เคยเล่นเปามาดูแบบนี้ดิ ดูรูปแบบดิ เปา
ฮะ
มาดูรูปแบบก่อนไหม แบบนี้แบบรูปแบบผู้หญิงที่ถืออมยิ้มเราไม่เคยเล่นเนาะ
อืม
เดี๋ยวค่อยเข้าไปตอนที่อัดคลิปเสร็จเนาะ
อืม
เดี๋ยวเปาเขาเอามนุษย์มาทำเป็นอาหารเหรอ
เดี๋ยวคนจะคิดว่ารู้จริง
โอ้ โอ้โห ดูหน้าเชฟก่อนไหม
เชฟ
จะแดงฉ่ำอย่างเงี้ย
ไปทำอะไรมาอ๋อ ซอสเข้าตาถึงตาแดงใช่ไหมเชฟ แล้วก็กลายเป็นตัวร้ายเลย กลายเป็นแบบ เชฟอย่าเล่นแบบนี้ดิมันไม่ตลกนะเชฟ
เดี๋ยว มีรอยเท้า
ไม่มีหรอก มีโทษ พี่พีไปหนูกดให้แล้ว
เอ๊ะ
หนูขอโทษ เร็วกดให้ฉัน เดี๋ยวนี้
อะไรอ่ะ
แป๊บนะแป๊บหนึ่งต่อมา
แป๊บนึงนะ ถ้าออกอ๋อมันต้องเดียบใหม่มันจะรีเลย์เปล่า มันจะคืนเหมือนเดิม
ยาย ยาย เธอบอกว่าเธอชอบ
อาบน้ำปะแป้งแล้วเดี๋ยวอากาศหนาวแล้วยายเข้า
เธอชอบ มา
ยังไม่อาบ
หนูขึ้นด้วย
อาบบอกให้
ขึ้นด้วยพี่พี
อาบแล้วลูก
อืม
อ่ะขึ้นเหรอ
อืม
เออ
ค่อยอาบแล้วค่อยไม่ได้ไปไหน
ไม่ต้องขึ้นแล้วเอ้ยแป๊บนึง
มาทำอะไรอะแม่อะ
แต่หนูไอ้นี่ให้
ป้าก้อยมาทำอะไร มาทางนี้
ฉัน ลอยเอา
กระโดดไป ไปถึงตรงนั้นก่อน เพื่อน เพื่อนเอ้ย โง่หรือเปล่าเพื่อน มันต้องมาเป็นคู่เนาะเปล่าเนาะ
เออ
เออเพื่อนนี่ไม่รู้อะไรแล้ว <sighs> เอ๊ะ เอ๊ะมันมีสองทางว่ะ
ไปทางนั้นดีกว่า เฮ้ย
อ๋อ
กดให้หนูเลย
อ๋อต้องเป็นสีตามสีสี
เอาเร็วเร็ว
เปา
เร็วเร็วเร็ว กดให้หนูโอเค
มันต้องเป็นสีสีไป
ขอบคุณ
ใช่ไงมันต้องเป็นสีสีไปปะ
โอเคมา
สีส้มก่อนสีส้มก่อนสีส้มก่อน สีฟ้า เออ
อ้าวโทษโทษโทษ
มันจะรีเลย์มันจะรีเลย์นิดนึง เดี๋ยวสีส้ม สีส้มก่อน แล้วก็สีฟ้า มัน โอ้โหประตูสนิมว่ะ
ดูประตูอะไรเนี่ยกะ
ประตูสนิม
ดูเท้าใคร โอ้โหเหมือนเดิมเลย
ไม่เคยอัดตอนนั้นเล่นแบบไม่อัดไง จะไม่ได้หรอเปาตอนนั้นเล่นแบบไม่อัดอะ รอจังหวะ คนละแมปไงเปาแบบนั้นน่ะมันปากุมันแบบไม่มันไม่ได้แบบยืนอย่างนี้นะ เข้าใจไหมแบบนั้นอ่ะมันขึ้นไป
พี่
เดี๋ยวพี่ดูจังหวะก่อน ทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ เออ
อะไรพี่
ตายเพราะไฟ รอจังหวะ อันนี้ไม่ต้องรอจังหวะ รอจังหวะปุ๊บมันไปปั๊บ อันนี้ไม่ต้องรอจังหวะอีกทีหนึ่งอะเปา มันมาเดี๋ยวต้อง มันไม่เหมือนแบบเดิมนะคนดูแบบนั้นที่มันแบบไม่เหยียบอย่างนี้ใช่ไหมเปา แบบนั้นคือแบบปลาครัวไปเลย อะไรอะ เอาขึ้นมา
อะไร
ขึ้นมา
เอาถึงแล้วเหรอ
โอ้
เดี๋ยวแป๊บนึง
อะไรอะ อะไรอะ เอ๊ะ เอ๊ะ
อะไรอ่ะ
เอ๊ะเหยียบตรงนี้คืออะไรอะ งง
พี่วีเข้าไปเลย
มันมีให้ปุ่มมันมีปุ่มให้เหยียบอะเหยียบเลย สีส้มคืออะไรไม่รู้ อ๋อข้างหน้า
เข้าไปเลย
สีฟ้า
สีเขียว สีเหลือง
ค่ะเป็นไงล่ะ
เฮ้ยพิซซ่าสีฟ้า
ชมพู อะไรอ่ะ
เขาบอกให้ขึ้นไปทางนั้น
อ๋อ ต้องเปิดข้างบนก่อน
อ๋อต้องขึ้นปีนกล่อง
บ้าตรงนี้ต่อตัวเพื่อนขึ้นไป
อะไรวะเนี่ย
ไปยังไงวะ
อุ๊ยอุ๊ยหนูผลัก
มันเป็นยังไงวะ
เฮ้ยจับมือ
มันเป็นยังไงวะ
เฮ้ยมันต้องแยกย้ายแล้วก็ปุ๊บไม่ได้
ยังไงวะ
เนี่ย เอ้าทำไงอ่ะ พี่บี
ไม่รู้
อ่ะหนูให้ชี้หัว
อ่านตรงนี้ก่อน นี่ มาบอกว่ากระโดดบนหัวใครบางคนน่ะ
เอาเลย
หนูไปยืนดิ มันไม่ได้อ่ะ มันติดตรงเนี้ย ต้องอยู่ประมาณเนี้ยเปา ประมาณเนี้ย ประมาณบล็อกเนี้ย เนี่ย ประมาณบล็อกเนี้ยเปา มายืนตรงบล็อกนี้ บล็อกนี้ บล็อกนี้ เออ ยืนตรงนี้ บล็อกเนี้ย บล็อกเนี้ย ยืนอย่างเงี้ย มันต้องให้อีกฝ่ายหนึ่งไปตรงประตูปะ
น่าจะใช่อ่ะ
เฮ้ย พี่อย่าสีฟ้า
อ๋อเชื่อ
พี่อย่าสีฟ้า ได้ยัง
ได้แล้วมันมีเชือก
อ๋อ สีฟ้าคือเอาเสื้อมา
นี่
มันว่าอันตราย
อันตรายเลยไม่อันตราย
สีอะไรนะ
เอาสีเหลือง
สีเขียว
สีเขียวเลยใช่ใช่แต่แป๊บนึงอย่าเพิ่งปิดนะ เอ้า
ไปประกวดใหม่ไปประกวดใหม่ ไปประกวดใหม่
อันตรายที่ไหนไม่อันตรายเลย
ไม่อันตรายได้ไงดูใบพัดข้างล่าง
อ้าว
ดูใบพัดข้างล่างนี่ก่อนไหม อันตรายตรงใบพัดเนี่ย
ใช่ไม่อันตรายเลย อันตรายเพราะมันจะตกไง โอเคพี่บีสีเขียวต่อ
สีเขียวมันไม่ถ้ากดมันจะหาย กดหายใช่ไหม โอเค เดินมา สีฟ้า ใช่ไหม ฟ้า
อุ้ยดูใบพัดดิ ใบพัดมาอย่างนี้ก่อนนะจะลง โอเค
สีแดง
แดงฮึบ ฮึบ
แล้วก็ตาพี่
สีเหลือง
แป๊บนึงพี่กำลังปากลัวพี่กำลังขึ้นไปอยู่เปล่า
สีเขียวเลยไหม
สีเขียวเลย
ได้
เอ๊ะพี่ตก
อ้าวเอาใหม่สีเหลืองใหม่
พี่ตก เอ๊ะ แป๊บนึงนะเปาแบตเต็ม เดี๋ยวพี่ขอไอ้นี่แป๊บนึงประหยัดแบตหน้าจอก่อน โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปเลยล่ะบาย